สมาสกันดะสมาสกัน สมาสลักขณาธิ นี่ ลักษณะแห่งสมาสเป็นต้นครับ นามานังสมาโสยุตตัตโถตยาธิกาโร ตรงนี้ ตัดบทเป็น ยุตตัตโถอิติอธิกาโร ตัวนี้ต้องใส่ โยโคมา เพราะเขาเป็นสูตรนะ บางทีเนื้อหาอะไรที่ มีประโยชน์ผมไม่ตัดนะ ตัดเฉพาะที่ ดูแล้วมัน จะ เข้าใจง่ายก็ ไม่เอามาใส่ใน ในคู่มือแต่ว่าเรามีหนังสือแล้วก็ไปดูเอาเพิ่มเอาแต่ก็ผมว่าประมาณนั้น เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เพราะว่าบางทีหนังสือเนี่ย หายากครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้ทำไปก่อนทำทำแล้วเสร็จแล้วเวลาสอนทีปริ้นเป็นตอนเป็นตอนเนี้ย ก็มีเรียนใช่ไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันส่วนใครต้องการเนื้อความเพิ่ม ก็ไปดูในไฟล์ พี ดี เอฟ มีอยู่แล้วเนื้อหาใช่ป่ะ ก็ดี ทีนี้ไม่ต้อง วิ่งหาหนังสืออีก อ่าตัวนี้แปลนะครับโยโคอันว่าสูตรอิติว่า นามานังสโมโสยุตตัตโถอิติดังนี้อธิกาโรเป็นสูตรติดตามไปไกลติดตามไปจนจบปริเฉทเลยนะ โยโคอันว่าสูตรอิติว่า นามานังสมาโสยุตตัตโถอิติดังนี้อธิกาโรเป็นสูตรติดตามไปไกลจนจบปริเฉทเลย นี่ กัจจนะสูตรมีทั้งหมดยี่สิบแปดสูตร สำหรับสมาสกัน สูตรแรกเลย เห็นไหม สูตรแรกเลยนะนามานังสมาโสยุตตัดโถ ถึงกระนั้นเราก็ได้เรียนครับ ได้เรียนนะ ตัดบทครับ ส่วนนี้มีกี่บท สามบทตัดบทครับ นามานันติเอกังปะทังสามาโสติเอกังปะทังยุตตัตโถติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังนามานันติเอกังปะทังสามาโสติเอกังปะทังยุตตัตโถติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะ ติปะทามิทังสุตันติทัตตพังนามานันติเอกังปะทังสมาโสติเอกังปะทังยุตตโถติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาคาวเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพัง อ่ะทีนี้ อ่ะแปล แปลว่าอะไร การ การย่อแห่ง แห่งบทนามทั้งหลาย นะ เอาตอนนี้ไม่ใช่สมาสนะเอาใหม่นะครับ โยกนี้มาปะทะสมุทายโยมา ดูนี่เลยนะ เพื่อไม่เสียเวลา ไอ้ตัวนี้เป็นชื่อเขา ปะทะสมุทายโยอันว่าหมู่บท ยุตตโถอันมีเนื้อความสัมพันธ์กัน นามานังแห่ง นามบททั้งหลายสมาโสมีชื่อว่าสมาโหติย่อมเป็นตัวนี้ไม่ใส่มาก็ได้นะ ไม่ใส่มาก็ได้ไม่จำเป็นต้องใส่มา อ่ะทีนี้ลองปิดหนังสือครับ ลองแปลตามสูตรดีกว่า เราโยกอะไรนะ โยกปะทะสมุทายโยหรือสมุโหก็ได้ แปลว่าหมู่หมู่บทอะ หมู่บทแสดงว่ามีหนึ่งไหม ถ้ามีหนึ่งมันย่อไม่ได้เนาะ สมุโหก็ได้อะ สมุโห ปะทะสมุโหอันว่าหมู่แห่งบท ยุตตโถ อันมีเนื้อความประกอบกัน คือมีเนื้อความ เกี่ยวข้องกัน สัมพันธ์กันเนี่ย นามานังแห่งนามทั้งหลาย สมาโสมีชื่อว่า สมา ปัทสมุโหอันว่าหมู่แห่งบท ยุตตโถอันมีเนื้อความ สัมพันธ์กัน แบบนี้ก็ได้นะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน นามานังแห่ง นามทั้งหลาย สมาโสมีชื่อว่าสมา เพราะนั้น ความหมายของสมาเนี่ยเดี๋ยวท่านจะอธิบาย ความหมายของ ยุตตถะ ก็จะอธิบายเพราะฉะนั้น การที่จะ ย่อบทเข้าด้วยกันเนี่ย มันต้องมีความ เกี่ยวข้อง หรือสัมพันธ์กันสัมพันธ์กันโดยอะไรมาดู ตรงนี้ก่อนนะดูแปลนี้ก่อน สมาโสติ พินนัฏฐานัง ปทานังเอกัตถตา ท่านจะอธิบายบทว่าสมาส เอกัตถตา อันว่า ความเป็น เนื้อความอันเดียวกัน เอกัตถตาอันว่าความเป็น เนื้อความเป็นอันเดียวกัน ปทานังแห่งบททั้งหลาย พินนัฏฐานัง อันมีเนื้อความที่แตกต่างกัน อ่าเนื้อความแตกต่างกัน เข้าใจนะ เนื้อความมันแตกต่างกันเสร็จแล้ว ย่อเข้าด้วยกันมีความหมาย เป็นอันเดียวกัน อิติชื่อว่าสมาโสสมาส หรือจะแปลนี้ก็ได้นะ รวบเลยนะ พินนัฏฐานังปทานัง เอกัตถตา อันว่าความเป็นแห่ง บททั้งหลายที่มีเนื้อความแตกต่างกัน มีความหมายเป็นอันเดียวกัน อิติชื่อว่าสมาโส สมาส เข้าใจตรงนี้ก่อนนะความหมายของเขาอธิบายความหมายของว่าสมาส ส่วนยุตตโถเดี๋ยวค่อย มาดู อ่ะทีนี้ดูนี่ก่อนสูตรนี้มีอยู่สามบทเป็นสัญญาสูตร สัญญาสูตรนะ เมื่อกี้เนี่ยที่เราแปลน่ะ ความที่บททั้งหลายที่มีเนื้อความแตกต่างกัน มีเนื้อความเป็นอันเดียวกันชื่อว่าสมาสใช่ไหม ไอ้คำว่าสมาสเนี่ยในสูตรนามานังสมาโสยุตตโถ เขาจะแสดงลักษณะ คือ รวมเนื้อความที่แยกกัน เข้ามาไว้ ด้วยกัน ก็คือ สมาสเนี่ยเป็นการเชื่อมบทที่ลงวิภัตติตั้งแต่สองบทขึ้นไป ให้รวมเป็นบทเดียวกัน ทั้งนี้ก็เพื่อแสดงสิ่งเดียวกัน อย่างเช่นคำว่า รัญโยปุตโตปุตโตอันว่าบุตรรัญโยของพระราชา บทสองบทนี้ มีเนื้อความแตกต่างกันไหม แตกต่างกัน เพราะนั้นคำว่ารัญโยเนี่ย หมายถึงพระราชา และคำว่าปุตโตหมายถึงบุตร มันมีเนื้อความแตกต่างกัน แต่ คำที่เชื่อสมาสแล้ว ได้แก่ราชปุตโตจึงหมายถึง พระราชโอรสหรือพระราชบุตรดังนั้นเมื่อเชื่อมบททั้งสองเป็นบทเดียวกันแล้ว ก็จัดว่าได้เชื่อมความหมายเป็นอันเดียวกันอีกด้วย เชื่อมบทก็เป็นการเชื่อมความหมายไหม ลักษณะนี้เขาเรียกสมาส เข้าใจนะ ความหมายจะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลย ทั้งที่เดิมทีเนี่ย มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไหม รัญโยก็ หมายถึง บุคคลคนหนึ่ง อุตโตก็หมายถึงบุคคลคนหนึ่งแตกต่างกันนะแตกต่างกัน แต่เขาแปลว่าอยู่แยกอยู่แยกกันก็ได้นะ เอาแตกต่างก็ได้แยกกันก็ได้เพราะพินนะว่าแตกต่างกันก็ได้ ตรงนี้ก็ได้นะคำว่าเข้าใจคำว่าสมาสแล้ว ลักษณะของ สมาสคือ รวบรวมเนื้อความที่อยู่แยกกันหรือแตกต่างกัน เข้าเป็น อันหนึ่งอันเดียวกัน ใช่ไหม ก็คือพอย่อเป็นบทเดียวกันแล้ว ก็สามารถแสดงสิ่ง เดียวกันได้ เขาเรียกว่าเอกีภาวะ เอกีภาวะเนี่ย เอกีภาวะ มาดู ยุตตโถบ้าง ยุตตโถติอัญญมัญญะ สัมพันธัตโถ สัมพันธัตโถ อ่าตรงนี้สมาสนะอัญญมัญญะสัมพันธัตโถ มี เนื้อความที่ สัมพันธ์ กับกันและกัน ชื่อว่ายุตตัตโถ เวลาแปลก็ต้องเอาอะไร ประธานมาแปล ปะทะสมุโห หรือปะทะสมุทาโย ปะทะสมุโหอันว่าหมู่แห่งบท อัญญมัญญะสัมพันธโถ ที่มีเนื้อความ สัมพันธ์กันหรือเกี่ยวข้อง กับกันและกัน อิติชื่อว่ายุตตัต โถ เพราะฉะนั้น ไอ้คำว่ายุตตัตโถเนี่ย ก็ชัดเจนนะ เวลาจะนำ บทไหนมาเข้าสมาสมันต้องมี ความเกี่ยวข้องกัน สัมพันธ์กัน เกี่ยวข้องกันสัมพันธ์กันโดยยังไงมาดูนะทีนี้มาดูคำว่ายุต ตัตถะก่อน ที่เราแปลว่ามีเนื้อความสัมพันธ์กันใช่ไหม นี่ ยุตตัตถะแปลได้สี่ในครับ หนึ่ง ตัวนี้แปลเป็นประธานนะ เนื้อความที่ประกอบกัน แปลตรงตัวเลยสองเนื้อความที่สัมพันธ์กัน สามมีเนื้อความประกอบกันสี่ มีเนื้อความสัมพันธ์กัน ในที่นี้ แปลตามนัยยะที่สี่ วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์นะ ยุตโตอัตโถยุตตัตโถ นี่เนื้อความที่ ประกอบกันชื่อว่ายุตตัตถะ ยุตโต สังคโตสัมพันโทวาอัตโถ ยัสสะโสยังยุตตัตโถเนื้อความอันประกอบกันรวมกัน หรืออันสัมพันธ์กันแห่ง หมู่แห่งบท ใดมีอยู่หมู่แห่งบทนั้นชื่อว่ายุตตัตถะ ตัวนี้ก็ เป็นรูปวิเคราะห์ของยุตตัต ถะนั่นเอง เนี่ย หนึ่งกับสองวิเคราะห์ตามนี้ สามกับสี่วิเคราะห์ตามนี้ ก็ตามนี้นะ ดูอธิบาย ยุตตัตถะบ้างคำว่ายุตตัตถะ หมายความว่า สมาเป็นนามบทที่มีเนื้อความเกี่ยวข้องกันเกี่ยวข้องกันโดย ความเป็น บทขยาย หรือศัพท์ขยายและศัพท์ที่ถูกขยายโดยลักษณะ ที่เป็นผู้ให้กำเนิดและผู้ที่ถูกให้กำเนิดเพราะนั้นถ้าเป็นวิเสสนะกับวิเศษยะกันอ่ะ อย่างนี้ก็เรียกว่า วิเศษนะตัวนี้เรียกว่า วิเศษยะอย่างเช่น เขายกตัวอย่างว่า มันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันโดยความเป็น วิเศ สนะศัพท์ที่ขยายก็คือ ผู้ที่ให้กำเนิด และศัพท์ที่ถูก ขยายเรียกว่าวิเศษยะเป็น ผู้ที่ถูก ให้กำเนิดนั่นเอง อย่างเช่น รัญโยปุตโตมันมีความ สองบทเนี้ย มีความสัมพันธ์กันเกี่ยวเนื่องกัน เกี่ยวเนื่องกันโดย เป็นบทวิเศษณะกับ วิเศษยะวิเศษณะ ทำหน้าที่เป็น ผู้ให้กำเนิด ส่วนวิเศษยะทำหน้าที่เป็นผู้ถูกให้กำเนิด นะ คำว่ารัญโยขยาย บุตรโตว่าเป็นบทของตนไม่ใช่คนอื่นห้ามเลยนะ ห้ามเลย ส่วนบุตรโตนี่เป็นผู้ถูกขยายเพราะพระราชาเป็นผู้อุปถัมภ์เลี้ยงดู ส่วนบุตรเป็นผู้รับการเลี้ยงดูอย่างนี้เป็นต้น ลักษณะนี้เขาเรียกว่า มี เนื้อความ ที่สัมพันธ์กัน สัมพันธ์กันนะ เพราะฉะนั้น บทที่ ไม่มีเนื้อความ เกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กับกันและกันเนี่ย เขาไม่ให้เข้าสมาสแต่ถึงนั้นก็มี เขาเรียกว่าอายุตัตถสมาส อ่ามีนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ได้เรียน ถ้า จะย่อ ย่ออะไร ย่อบท ที่ ไม่ไม่มีเนื้อความ เกี่ยวข้องกันสัมพันธ์กันเนี่ย ก็ต้องตัดตัวนี้ครับ ใช่ไหม ทวิธีเขาเรียกว่าแบ่งสูตรเป็นสองส่วนใช่ไหมทวิทากรณะโยไคภคะตัดตัวนี้ไปปุ๊บมันเข้าได้หมดเลย สมาส อันนั้นก็มันก็มีครับนี่เลยบอกว่าด้วยทวิทากรณะโยไคภาคะว่านามานังสมาโสสามารถตั้งศัพท์ ที่มีอัตไม่ประกอบกันหรือ ไม่มีความเกี่ยวข้องกันและกันเป็นสมาสได้อย่างเช่น นะปุณะ เคยาคาถา นี่ อาจารทะ มุลโลกิตานิ มุขานิ อสัทธโพชีและ อรวณ โพชี พวกเนี้ย เป็นต้นนะมีอีกนะ มีเนื้อความที่ไม่ เกี่ยวข้องกันสามารถ ย่อเข้าสมาสกันได้ โดยตัดยุตัดถะทิ้ง เหลือนามานังสมาโส ก็ใช้ได้แล้วเห็นไหม เนื้อหาก็กว้างขึ้นนั่นเอง ส่วนในสัตนิติเนี่ย เขาก็ กล่าวถึงลักษณะของสมาสนะ นี่ นานาปทานังเอกะปทัตตุปะคมนัง เอกะปทัตตุปะคมนัง อันว่าการเข้าถึง ซึ่งความเป็นบทเดียวกัน นานาปทานังแห่ง บท ที่แตกต่างกันทั้งหลาย สมาสะลักขณังชื่อว่า ลักษณะของสมาสเห็นไหม เพราะนั้น ความหมายอ่ะ ใกล้เคียงกันเพราะว่า เขาจะพูดถึงว่า บทที่มีเนื้อความแตกต่างกันอยู่แยกกัน เมื่อรวม เข้าด้วยกันแล้วความหมายก็จะเป็นหนึ่งเดียว นี้เป็นลักษณะของสมาส เหมือนกันนะเขียนก็แตกต่างกันบ้าง อืม นี่ก็เป็น สูตรที่เขาไอ้นี่เนาะ อาทีนี้มาดูต่อ สูตรแรกนะ จบแล้วนะสูตรแรกอ่ะ ทีนี้มาดูวิภาษาศัพท์เดียวครับ วิภาษาตยทิกาตพัง วกยัตถังครับตัวนี้ หลังวิภาษา ติเนี่ยใส่ปะทังมานะตัวนี้ตัดเปิดเป็น อธิกาตพัง กรธาตุมีอธิเป็นบทหน้าแปลว่า สัมพันธ์ สัมพันธ์นะ มาทางกันว่าบทอิติว่าวิภาษาอิติดังนี้ อธิกาตพัง พึง ถูกเชื่อม สมาสาสุเตนะ กับ สูตร ที่ทำการเชื่อม หรือ กับสูตร นะ กับด้วยสูตรที่ ทำหน้าที่ เชื่อม ถ้าแปลจริงอะ ทับศัพท์เลย กับด้วยสูตรที่ทำหน้าที่สมาส วากยถังเพื่อประโยชน์ แก่วากยะนั่นเอง วิภาษาตัวเนี้ย จากสูตรว่าตินะลุกขะ นี่ ที่แปลว่า ได้บ้างไหม วาวิภาสาสมานัตถาปาเยโนพยรูปกา นี่วิภาษาศัพท์ตัวเนี้ย ติดตาม นะติดตามไปนะเขาให้ติดตามมา นะ สู่สูตรที่ ทำหน้าที่ เชื่อมนั่นเอง ก็สูตรนี้ ไม่ตามลำดับนะ ทวิปเทตุริยาธิการเนกามทารโย อมาทโยปราปเทพิอัญญาปเทติอัญญาปเทเถสุพหุพีหิ นามานังสมุจโยทาวันโท แล้วก็สูตรตัวนี้ครับ อุปาสักขานิปาตะบุปโกอวิยีภาโว มาเชื่อมนะแต่ว่า มันก็ไม่ได้ ทุกสูตรเนื่องจากอะไร อ่ามาดู ไอ้แปลอีกรอบหนึ่ง ปะทางอันว่าบทอิติว่าวิภาษาอิติดังนี้อธิกาตพังพึงถูกเชื่อม สมาสะสุตนะกับด้วยสูตรที่ทำหน้าที่ เชื่อม ว่ากยัตถังเพื่อประโยชน์แก่ วากยะ นี่วิภาษาเนี่ย เขาให้ติดตาม มาสู่สูตรที่ทำการเชื่อมสมาส มีห้าสูตรสูตรที่ใช้ทำการเชื่อม ก็คือ ตั้งชื่อด้วย และ เชื่อมเข้าสมาสด้วย จะเป็น สองก็คือสัญญาสูตรกับ วิธีสูตร อันแรกที่ผมบอกอะ <coughs> อุปสรรคนิปาตาปุโกอัปยยีภาโวตัวนี้ ตั้งชื่อเป็นอัปยยีภวะสมาสแล้วก็ทำการเชื่อม ทวิปเทตุริยาธิกรเนกามทารโยตั้งชื่อกามทารยสมาสอามาทโยปราปเทพิตั้งชื่อตัปปุริสสมาสอัญญปทัตเถสุพหุปิหิตั้งชื่อพหุพีสมาส นามานังสมุจโยทวันโทตั้งชื่อทวันทะสมาสแต่ว่าก็มียกเว้นที่ผมบอก ทำไมเราต้องยกเว้นตัวนี้สูตรนี้ อุปสาคะนิปาตะปุพโกอัปยยีภาโวเพราะว่าเขาเป็นนิจจสมาสไง อืม เพราะวิภาษาเนี่ยเขาแปลว่าอะไรได้บ้าง อ่าได้บ้างใช่ไหม มันจะเชื่อมบ้างไม่เชื่อม บ้างไง แต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นนิจจสมาสเขาเลยให้ยกเว้นสูตรนี้ เข้าใจนะ เพราะนั้น การเชื่อมสมาสของกรรมธรสมาสทิกุสมาสตปุริสสมาสพหุสมาสและทวัฏสมาสจึงไม่แน่นอนไง เพราะว่า บทนี้ตามมา วิภาษา จากสูตรว่าวิภาษาตินรุกขะเป็นต้นนะมันยาวนะ จึงทำให้ นอกจาก อภัยวสมาสซึ่งเป็นนิจจสมาสแล้วเนี่ย เขาจึงต้องยกเว้น เพราะเขา เชื่อมแน่นอน ที่เหลือ วิภาษาศัพท์ ตามมาจึง ไม่แน่นอน เข้าใจนะ ด้วยเหตุนี้จึงมีรูปสมาสว่า ราชะปุตโตบุตรของราชาหรือ มีรูปประโยค ที่ไม่เชื่อมสมาสว่า รัญโย ปุริ อ่ะ รัญโยปุตโต ติดนะ เพราะนั้นไอ้คำว่า วากยัตถังอ่ะเข้าใจไหม ก็คือตรงนี้เอง เข้าใจนะวากยัตถังอ่ะ นี่แหละ เพื่ออยู่แก่วากยะก็คือ จะมีวากยะที่ไม่เชื่อมสมาสด้วย เขาบอกว่านิจจสมาส มีได้ใน อัปยยุหสมาสเป็นส่วนใหญ่ และมีได้ใน กรรมธารยสมาสตาปุริสสมาสก็มีได้บ้างนะเพราะฉะนั้น ไอ้ที่กล่าวอ่ะ ที่กล่าวไว้ โดยมากใช่ไหม อ่านิจจสมาสอนิจจสมาสเพราะนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ว่าสมาสไหนมันเป็น นิจจสมาสสมาสไหนเป็นอนิจจสมาส สุดแล้วก็ไม่ยากหรอกถ้ากำหนดเอานะ ส่วนใหญ่ อัปยยุสมาสเป็นนิจจสมาส อ่า กรรมธารสมาสแล้วตาปุริสสมาสก็สามารถเป็นนิจจสมาสได้เพราะฉะนั้น ก็จะมี การเข้าสมาสบ้างไม่เข้าสมาสบ้างนะ แม้ ท่านจะอนุญาตให้วิภาษาศัพท์ตามไปสู่สูตรข้างต้น ที่กล่าวแล้วนะ แต่ในวุติสูตรเหล่านั้นไม่มีการระบุถึง วิภาษาศัพท์ดังกล่าวเลยนะครับ ข้อนี้ก็คงเป็นเพราะว่าท่านผู้แต่งต้องการจะย่อคำ เพราะนั้น เขาบอกตรงนี้อ่ะฟิว นี่ เขาบอกตรงนี้นะ เขาบอกตรงนี้ให้ เชื่อมกับ สูตรที่ทำการ เชื่อมสมาส อยู่ห้าสูตรแต่ว่า ในวุติไม่มีวิภาษาศัพท์เลย แสดงว่า เขาละในฐานะที่เข้าใจครับ เราไม่ต้องเขียนมากรู้กันแล้ว เข้าใจไหมพูดครั้งเดียวจบเลย เข้าใจนะตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านต้องการย่อคำด้วยใช่ไหม นี่แสดงเพียงแห่งเดียวแล้วก็ละไว้ในฐานะที่เข้าใจกันอย่างไรก็ตามผู้แปลได้แปลวิภาษาศัพท์ไว้ในสูตรนั้นๆด้วยเพราะถือว่าเป็นศัพท์ที่ตามมาครับ ในวุติไม่มีเลยนะ อย่าไปดูเลยข้างหน้าเนี่ยไม่มีเลยครับเพราะนั้นเวลาขั้นอธิบายเนี่ยผมเลยไม่อยาก เอาออกเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อหามันก็จะไม่กระชับ เนื่องจากว่ามันเป็นคัมภีร์ที่ ปูพื้นฐานไวยากรณ์นะ ตรงนี้มันจะเชื่อมได้นะเขียนพอได้นะ เพราะนั้นท่านไม่เขียนไว้ก็จริงในวุติแต่ว่า ก็ต้องแปลครับ ในฐานะที่ เป็นอธิการะนะ อธิการะคือติดตามมา ตรงไหนตรงไหนเรารู้แล้วปุ๊บเราก็ต้องมาแปล อ่ะทีนี้มาดูต่อนะ